ประกาศเตือนฝนแรงพื้นที่สีแดงสีเหลืองเจ็ดจังหวัดวันนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งจังหวัดภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์พิธีพรลุงคลาชัยทาง Facebook วันอังคารที่ สิบหก ธันวาคมในช่วงเย็นคืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามประกาศแจ้งเตือนฝนตกหนักแรงพื้นที่สีแดงสีเหลืองเจ็ดจังหวัดจะมีพื้นที่ไหนบ้างและการเช็คพิกัดปักหมุดพื้นที่ฝนแนวโน้มฝนหลังจากนี้จะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจากที่ก่อนหน้านี้มีฝนประปรายบางพื้นที่บางพื้นที่มีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่มีฝนปานกลางแต่ด้วยส่วนใหญ่แล้วฝนที่ตกก็เป็นฝนเล็กน้อยนะครับเนื่องจากเป็นฝนนอกฤดูกาลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามา ส่วนลมระดับบนเป็นคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่พัดนำกลุ่มฝนเข้ามานะครับหลังจากนั้นในด้านของบริเวณความอากาศสูงมวลอากาศเย็นก็แผ่ลงมาอีกดังนั้นนะครับหลังจากที่มีฝนก็มีอากาศหนาวเย็นลงบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนและมีแนวโน้มอีกในวันนี้ หนึ่งถึงสอง องศานะครับอุณหภูมิที่จะลดลง ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในวันนี้ สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคมอาจจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาได้บางพื้นที่แต่โดยส่วนใหญ่ก็ยังคงเน้นเป็นฝนเล็กน้อยอยู่นะครับหลัง สิบแปด ธันวาคมเป็นต้นไปคือตั้งแต่ สิบเก้า ธันวาคมถึง สามสิบ ธันวาคมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะไร้ฝนนะครับส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในช่วงนี้ยังคงเป็นช่วงที่ต้องเฝ้าระวังอยู่ สิบหก จนถึง สิบแปด ธันวาคมเนื่องจากจากการคาดการณ์ของโมเดลยังคงมีฝนต่อเนื่องอยู่นะคะเฝ้าระวังฝนตกหนักปริมาณฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้บางพื้นที่อยู่นะคะ ส่วนไทยตอนบนก็จะมีอากาศหนาวเย็นลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ดังนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของฝนตกหนักจนถึงหนักมากนะครับ โดยเฉพาะกรมอุตุนิยมวิทยาศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกที่ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนล่าสุด ในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกและคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีผลกระทบจนถึงในวันนี้ สิบหก ธันวาคม หกแปด จากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงที่พัดปกคลุมอ่าวไทยพัดปกคลุมภาคใต้และพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ทำให้มีพื้นที่เสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังพื้นที่สีเหลืองทั้งหมด ห้า จังหวัดคือบริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนสะสม ลมกระโชกแรงซึ่งอาจจะทำให้เกิดพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง และดินโคลนถล่มในพื้นที่ลาดเชิงเขา ชาวเรือเพิ่มความระวังในการเดินเรือ และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะครับกรมอุตุจึงออกประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย กระทบถึงวันนี้ สิบหก ธันวาคม หกแด ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรังและสตูล เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรง สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง มีกำลังค่อนข้างแรง คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สาม เมตร อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อันดามันและห่างจากฝั่ง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ชาวเรืออ่าวไทยและอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย สำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ควรงดออกจากฝั่ง อันหนึ่งประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นลง ลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศา ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นจากประเทศจีน แผ่ปกคลุมประเทศไทย ขอให้ดูแลสุขภาพจากอากาศที่หนาวเย็นลง กรมอุตุจึงออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก สิบหก ธันวาคม หกแปด บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูล นอกจากนั้นแล้วในคืนนี้พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวัง เสี่ยงที่จะเกิดฝนตกหนักบางพื้นที่ จากในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ได้ออกประกาศแจ้งเตือนตั้งแต่ หกนาฬิกาของวันนี้ จนถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ฝนตกหนัก บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูล เดี๋ยวมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝน สิบแปดนาฬิกาสิบหกธันวาคม ภูเก็ต ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร เกาะยาว หนึ่ง พังงา หนึ่ง ท้ายเหมือง ศูนย์จุดห้า เขาพนม หนึ่ง กระบี่ หนึ่งจุดหก พัทลุง ศูนย์จุดหก บางแก้ว ศูนย์จุดห้า ควนเนียง ศูนย์จุดสี่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบหกธันวาคม พัทลุง ศูนย์จุดแปด บางแก้ว หนึ่งจุดหนึ่ง บ้านพังเผา ศูนย์จุดแปด ควนเนียง ศูนย์จุดเจ็ด สงขลา หนึ่ง เที่ยงคืน สิบเจ็ด ธันวาคม ฝนในบริเวณพื้นที่ พัทลุง ศูนย์จุดแปด บางแก้ว หนึ่ง บ้านพังพาว หนึ่ง ระโนด ศูนย์จุดสี่ ควนเนียง ศูนย์จุดหก สงขลา ศูนย์จุดเจ็ด จะนะ ศูนย์จุดเจ็ด สี่นาฬิกาสิบเจ็ดธันวาคม พัทลุง ศูนย์จุดเจ็ด หาดใหญ่ หนึ่ง ปัตตานี หนึ่ง นราธิวาส สาม เจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดธันวาคม นครศรีธรรมราช หนึ่ง ชะอวด ศูนย์จุดหก พัทลุง ศูนย์จุดเจ็ด นราธิวาส สอง สิบนาฬิกาสิบเจ็ดธันวาคม ภาคเหนือมีฝนบางพื้นที่ ภาคใต้มีฝนบางพื้นที่ ชะอวด ศูนย์จุดห้า พัทลุง ศูนย์จุดห้า บางแก้ว ศูนย์จุดห้า บ้านพังพาว ศูนย์จุดห้า ควนเนียง ศูนย์จุดห้า สงขลา ศูนย์จุดหก หาดใหญ่ ศูนย์จุดห้ ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบหกถึงสิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้า ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด สิบหกถึงสิบเก้า องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสาม องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบ องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ตกหนักบางพื้นที่จังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร นครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ สามสิบ ตกหนักบางพื้นที่จังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่กระบี่ลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ